ครับที่วัดดอนใหญ่นะครับส่วนหกกับเจ็ดมีนาคมกำนันสมพงษ์ผิวรักษาห้วยหมากแดงและป๋าส่งจัตุรัสนะครับมงคลเพชรต่อยกับนิติกรหยกเพชรกับพรประสิทธิ์เก้าอีกที่ครับช่วยค่ายมวยลูกกันทละที่เกาะกลางหนองบัวกันทรวิชัยมหาสารคามวันพิชิตต่อยกับเพชรมหาชน วุฒิเมืองเลยครับอยู่ชัยภูมิ หลายวันแล้วยังอยู่ต่อครับจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบจัดศึกลงมนต์คนเมืองเลยพอหลักบุญสามสิบเอ็ดมกราคมที่เมืองเลย กสิกรน้อยกับโอโรโดต่อยคู่เอก เดี๋ยวช่วงพักยกครับเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเดิน นักมวยต้องใช้สิทธิ์นะครับรางวัลพิเศษคู่มวยเดือดจากแป๊ะสายสี่ กับคู่ต่อไปนี้พงศิริกับเจริญทอง แล้วจากนั้นจะดูเชษกับเพชรแท้
เดี๋ยวบอกข่าวอะไรหน่อย มีชาวต่างประเทศมาดูวันนี้อ่าหกประเทศ ฟินแลนด์ สกอตแลนด์ อ่า อเมริกา แคนาดา สกอตแลนด์
เขาสกอตแลนด์ไปแล้ว
ครับหนึ่งสองสามสี่
อ่าสกอตแลนด์ไปแล้ว
ครับ
เขามาทำอะไรเขามาเรียนเหรอ
อังกฤษอังกฤษมาเป็นเป็นนักศึกษา
อ๋อ
โอ้ยไม่ใช่เป็นครูเป็นครูสอนอนุบาล
อัง
อยู่ชัยภูมิ
แล้วประเทศอะไรอีกประเทศหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่ฮะ
ฟินแลนด์สกอต ยู เอส เอ แคนาดาออสเตรเลีย
ครับ
มีห้าประเทศ
เอ่อ ห้าประเทศ
โอเค
แล้วก็ สอนเป็นเป็นครูสอนกันสอนสอนอนุบาลสอนประถมอยู่มหาสารคามก็มี
ครับครับ ครับ ครับ
สอนมหาสารคามโคราช แล้วก็ชัยภูมิ
โอเค
ครับดูตามมา
เดชพยัคฆ์เดินขยับก่อนเลยครับเพราะว่า แกประเภท เกียร์หน้าครับไม่ไม่มีเกียร์หลังให้เสียเวลานะครับเดชพยัคฆ์ ศิษย์จีรศักดิ์จากเชียงยืนมหาสารคาม ส่วนน้ำเงินแสงอาทิตย์จังหวะฝีมือ แล้วแสงอาทิตย์นี่พักหลังมา แข้งขวา ทั้งคู่เป็นมวยขวานะครับ เอาครับ ว่า ช็อตอย่างนี้มันเป็นยังไง ท่านที่ไม่ได้ดู ไปกับเราก็ไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ยกสาม คู่นี้ คู่นี้เน้นฝีเครื่องกำลังติดครับ เครื่องเริ่มจะติด แข้งขวา ไม่แต่ก็เดินดีมากครับ เดชพยัคฆ์เนี่ยประเภทเดินหน้าแรกอยู่แล้วครับ เกียร์หลังนี่บอกว่าไม่เอาแล้วครับเก็บไว้ที่สารคาม ถ้าน้ำหนักเวทเดียวกันสู้ทุกตัวครับ แข้งขวาขึ้นบน โอ้ยแม่ จังหวะจะเตะกวาด เข่าซ้ายโดนขวาตีโต้แข้งมาแล้ว กะจะแลก โอ้ย แม่ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ ยกมือจะไปคว้าคอแต่ว่าสุดท้ายโดนเข้าลิ้นปี่ครับโอ้โห โดนหนักจริงครับเมื่อสักครู่นี้โดนหนักจริงๆครับเดชพยัคฆ์ ศิษย์จีรศักดิ์ จบยกสามเลยครับ